พ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนค่ะมื้อนี้พ่อกับยายนวลค่ะช่องยาสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายนวลสิพามาเก็บบักอือเนาะค่ะเนาะน้องพลอยไม่อยู่ก็จะเหลือแต่คุณย่ากับคุณปู่นะคะ มาค่ะมาเก็บบักอือนำกันกับยายนวลเนาะค่ะเนาะยายนวลสิพาเข้าสวนเก็บบักอือหลังจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคลิปต้นต้นเดือนยายนวลพามาเบิ่งว่าบักอือยายนวลมัน ติดจากหน่วยบ่เออเป็นตาได้กินบ่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งนะคะพี่น้องจ๋าสิพามาเก็บแล้วค่ะพี่น้อง บักอื้อหาสามเครือบักอื้อสามเครือได้หาหกหน่วยค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะเบิ่งดูค่ะ พ่อเก็บแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า พอเก็บแล้วนะคะ วันนี้นวลก็สิให้คุณปู่ค่ะ เป็นคนเก็บเนาะค่ะเนาะให้คุณป๋าเป็นคนเก็บนะคะ เก็บเลยค่ะป๋า พอเก็บหลังจากที่เขาเก็บแล้วเขาสิได้รื้อ สิได้รื้อเครือเพิ่นออกเนาะค่ะสิได้ปลูกแนวอื่นต่อค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูค่ะ โอ้โห เอาไม้ค้ำไว้ด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> ดูสิคะ หามบักอือค่ะพี่น้องจ๋า อ่าวางไว้ก่อนป๋าไปเอาลูกนั้นก่อน เอาลูกนั้นอีกลูกนี้ ลูกนี้พอหรือยัง ลูกนี้พอแล้วนี่ เก็บเลย เก็บเลยไม่ต้องรอ ฟังอะไรแล้ว โอ้ยป้าป๋าก็บ่เอามีดอันใหญ่ๆมาเบิ่งดูพี่น้องจ๋า เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดูขนาดหอยไว้ก็ยังสิบ่อยู่แล้วค่ะพี่น้องเพราะว่า ไอ้ข้างเขาสิพังลงแล้วไหมคะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูค่ะ โอ้โหพอแล้วค่ะเก็บโอ้ย <laughs> อันนี้เขาไปหนีบเลย มุงเขาไปหนีบเลยค่ะพี่น้อง เก็บได้แล้วค่ะฟักทองแก่แล้วก็ต้องเก็บมีอยู่ตอนนี้นึกว่าไม่มี ก็สิเหลือไว้สักสองหน่วยค่ะพี่น้องเพราะว่าสองหน่วยนี่ยังบ่ทันได้แก่เนาะค่ะเนาะ สองนี้ยังไม่แก่ค่ะ อันนี้ยังบ่ทันได้แก่เฮาก็สิจงไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ รอไว้อีกสักพักค่ะพี่น้องเฮาก็สิ รอให้เขาแก่กว่านี้นะคะ อันนี้คือบวบงูหรือหมักป้องแป้งเนาะค่ะพี่น้องยายนวลปลูกไว้ใส่กระถางนี่ค่ะ ที่พระ ที่พาพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูค่ะ ปลูกแล้วกำลังสิได้กินบัดนี้ยายนวลก็สิเอา บวบหอมที่ปลูกไว้ในกระสอบไปให้เขาขึ้นค่ะเขาก็สิรื้อเครือฟักทองออกเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า บวบเหลี่ยมกับบวบเหลี่ยมบวบหอมก็เริ่มสิ แก่แล้วค่ะพี่น้องสิได้รื้อข้างเขาออกแล้วเนาะค่ะเนาะ กาว่า น่าจะ ได้กินด้วยเรียบร้อยแล้วก็สิเข้ากันกับช่วง เกี่ยวข้าวแล้วน่าสิได้ตากหม้องนี้ก็สิเป็นหม้องตากข้าวพอดีเนาะค่ะเนาะเดือนนี้ยายนวลก็สิเฮ็ดเป็นหม้องตากข้าวพอดีค่ะพี่น้องจ๋า ก็สิพอกันพอดีกันกับรื้อ เครือมักอือเครือมักไก่ บวบเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องยายนวลพามาเก็บมัก มักอือเนาะค่ะเนาะสรุปแล้วมื้อนี้เก็บไปสามหน่วยค่ะแต่ว่าสามหน่วยนี่น่าสิสิบกว่าโลขึ้นค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ สองตาไอ้สองย่าหลานมาตลอดเนาะค่ะนะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อจังใดก็ขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ น้องพลอยมาอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนวลเนี่ยเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายนวลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ